สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในทักษะสำคัญของการทำงานในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือการบริหารจัดการภาระงาน หรือ Workload Management ครับ การบริหารจัดการภาระงานคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็ว ทั้งเรื่องงาน ชีวิตส่วนตัว และความรับผิดชอบต่างๆ เรามักจะรู้สึกว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดจนบางครั้ง ก็เกิดอาการท่วมท้น หรือ Overwhelm ขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการที่เราต้องมาพูดคุยเรื่องนี้ การบริหารจัดการภาระงานไม่ใช่แค่การจัดการรายการสิ่งที่ต้องทำครับ แต่มันคือศิลปะและวิทยาศาสตร์ ในการจัดสรรเวลา พลังงาน และทรัพยากรที่เรามีอยู่ ให้สามารถทำงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่ทำให้ตัวเองหมดไฟ หรือเครียดจนเกินไป แล้วทำไมถึงสำคัญน่ะหรอครับ ลองนึกภาพตามนะครับ 1. เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เมื่อเราจัดการภาระงานได้ดี เราจะรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง และสามารถโฟกัสกับงานแต่ละชิ้นได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้งานมีคุณภาพและเสร็จเร็วขึ้น 2. ลดความเครียดและภาวะหมดไฟ การรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และมีแผนการทำงานที่ชัดเจน จะช่วยลดความกังวล และความเครียดลงได้มากทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน 3. มีเวลาสำหรับชีวิตส่วนตัว เมื่อจัดการงานได้ดี เราก็จะมีเวลาเหลือเพื่อเรื่องส่วนตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน งานอดิเรก หรือการใช้เวลากับครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อความ balance ในชีวิตครับ 4. พัฒนาทักษะและการก้าวหน้าในอาชีพ การที่เราสามารถบริหารจัดการภาระงานที่ซับซ้อน ได้จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และศักยภาพในการรับมือกับความท้าทายที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นบันไดสำคัญสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพครับ 2. สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังจัดการภาระงานได้ไม่ดี ก่อนที่เราจะไปถึงเคล็ดลับการบริหารจัดการภาระงาน ผมอยากให้คุณลองสำรวจตัวเองก่อนครับ ว่ามีสัญญาณเหล่านี้บ้างไหม 2.1 รู้สึกท่วมท้นและเครียดตลอดเวลา ตื่นมาก็รู้สึกว่ามีงานรออยู่เต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน 2.2 ทำงานล่วงเวลาบ่อยครั้ง แม้จะพยายามทำงานในเวลางาน แต่ก็ยังต้องทำงานเกินเวลาอยู่เสมอ 2.3 งานค้างกองพะเนิน มีงานที่ยังไม่ได้เริ่ม หรือเริ่มแล้วแต่ไม่เสร็จสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก 2.4 คุณภาพงานลดลง ทำงานออกมาแล้วมีข้อผิดพลาดบ่อยขึ้น หรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น 2.5 นอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท ความกังวลเรื่องงานทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ 2.6 สุขภาพแย่ลง มีอาการปวดหัวปวดหลัง หรือเจ็บป่วยบ่อยขึ้นจากการทำงานหนักและความเครียด 2.7 ขาดแรงจูงใจในการทำงาน รู้สึกเบื่อหน่าย ท้อแท้ และไม่อยากทำงาน 3. เคล็ดลับการบริหารจัดการภาระงานอย่างมีประสิทธิภาพ ฝังที่ทั้งศก ในวิธี 3.1 มองภาพรวมและทำความเข้าใจงานทั้งหมด 3.1.1 รวบรวมงานทั้งหมด จดงานทุกอย่างที่คุณต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานโปรเจกต์ หรืองานส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ลงในที่เดียว อาจจะเป็นสมุดโน้ต แอปพลิเคชัน หรือซอฟต์แวร์จัดการงาน 3.1.2 ประเมินความสำคัญและความเร่งด่วน ใช้หลักการ Eisenhower Matrix แบ่งงานออกเป็น 4 ประเภท 1. สำคัญและเร่งด่วน ทำทันที เช่นงานที่ต้องส่งวันนี้ 2. สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน วางแผนเพื่อทำในภายหลัง เช่น วางแผนกลยุทธ์ พัฒนาทักษะ 3. ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน อาจมอบหมายให้คนอื่นทำ หรือพิจารณาว่าจำเป็นต้องทำเองหรือไม่ เช่น ตอบอีเมลที่ไม่สำคัญ 4. ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน ตัดทิ้งหรือทำทีหลังสุด เช่น งานที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ 3.1.1.3 แบ่งงานใหญ่ให้เป็นงานย่อย งานที่ดูใหญ่โตมักจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้ ลองแบ่งงานนั้นออกเป็นขั้นตอนที่จัดการได้ง่ายขึ้น จะช่วยให้คุณเห็นความคืบหน้าและรู้สึกมีกำลังใจ 3.1.2 ดังนั้นลงมือทำและโฟกัส เทคนิคโพโมโดโร ทำงานแบบมีสมาธิต่อเนื่อง 25 นาที แล้วพัก 5 นาที ทำซ้ำ 4 รอบแล้วพักยาวขึ้น เทคนิคนี้ช่วยให้สมองได้พัก และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 3.2.1.1 การจัดการสิ่งรบกวน ปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ปิดแท็บที่ไม่จำเป็นบนคอมพิวเตอร์ หรือหาที่ทำงานที่เงียบสงบ เพื่อให้คุณสามารถโฟกัสกับงานได้อย่างเต็มที่ 3.2.1.2 หลีกเลี่ยงการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน แม้จะดูเหมือนประหยัดเวลา แต่จริง ๆ แล้วการสลับงานไปมาทำให้ประสิทธิภาพลดลงและเพิ่มความเครียด ลองโฟกัสทีละงานให้เสร็จ 3.2.1.3 เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ หรือ say no หากคุณมีภาระงานที่เต็มมืออยู่แล้ว การรับงานเพิ่มอาจจะทำให้คุณท่วมท้นได้ ลองเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพ หรือต่อรองเงื่อนไขการรับงาน 3. 0. พักผ่อนและประเมินผล 0. จัดเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ การพักผ่อนคือส่วนหนึ่งของการทำงานที่มีประสิทธิภาพ การนอนหลับให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การทำกิจกรรมที่ชอบ จะช่วยเติมพลังให้คุณพร้อมสำหรับวันต่อไป 0.2 ประเมินผลและปรับปรุง ในช่วงท้ายของแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ ลองทบทวนดูว่าคุณจัดการภาระงานได้ดีแค่ไหน มีอะไรที่ทำได้ดี หรือมีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้าง การเรียนรู้จากประสบการณ์จะช่วยให้คุณพัฒนาทักษะนี้ได้ดียิ่งขึ้น ครับ หวังว่าเคล็ดลับการบริหารจัดการภาระงานที่ผมนำมาฝากในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ การจัดการภาระงานที่ดี ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำงานเยอะที่สุดครับ แต่คือการที่เราสามารถทำงานได้อย่างชาญฉลาด มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือมีความสุขกับสิ่งที่ทำครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ